สวัสดีค่ะพลอยนะคะนักโภชนาการโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์วันนี้ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติ มีหน้าที่กรองของเสียออกนอกร่างกายในปัจจุบันเราพบจำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มสูงมากขึ้น เรามาดูกันค่ะว่าโภชนาการมีความสำคัญอย่างไรต่อโรคไตกันค่ะ หมวดที่หนึ่งนะคะโปรตีนมีส่วนสร้างร่างกายให้แข็งแรง เรามักพบโปรตีนได้ใน ไข่ เนื้อสัตว์ นมค่ะ หากเราจะเลือกบริโภคโปรตีนเราควรเลือกบริโภคโปรตีนที่มีคุณภาพดีเพื่อร่างกายของเราจะนำโปรตีนไปใช้ได้อย่างเต็มที่ไตไม่ทำงานหนัก โดยโปรตีนคุณภาพดีมักพบได้ในนมเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดหนังติดมันนะคะและไข่ขาว ผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดหนังติดมันเนื้อสัตว์ที่ผ่านการหมักดองหรือเนื้อสัตว์ที่ผ่านการแปรรูปนะคะฮอทดอกไส้กรอกหมูยอหมูหยองงดนะปริมาณโปรตีนที่ควรบริโภคผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังควรบริโภคอาหารที่มีโปรตีนต่ำโดยควรบริโภคโปรตีน ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัวหรือประมาณ หกถึงแปด ช้อนต่อวันนะคะ ทางนี้ควรปรึกษานักกำหนดอาหารหรือนักโภชนาการเพื่อการคำนวณปริมาณโปรตีนได้อย่างถูกต้องสำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่จำกัดปริมาณโปรตีนสามารถทานแป้งปลอดโปรตีนเพิ่มได้นะคะ หมวดหมู่ที่สองโพแทสเซียมโพแทสเซียมนะคะเป็นเกลือแร่ที่มีอยู่ในร่างกายของเราทำหน้าที่เกี่ยวกับการหดและการยืดตัวของกล้ามเนื้อทั้งกล้ามเนื้อร่างกายและกล้ามเนื้อหัวใจ หากเราทานมากเกินไปอาจทำให้หัวใจหยุดเต้นได้ โพแทสเซียมมักพบอยู่ในผักและผลไม้โดยแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ ผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงกลุ่มสีเข้มได้แก่ทุเรียนกล้วยผลไม้อบแห้งบรอกโคลี ฟักทองแครอทมันหรือเผือกนะคะ ส่วนผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางได้แก่ส้มเขียวหวานส้มโอแอปเปิ้ลหรือผักบุ้งจีนค่ะ ผักที่มีโพแทสเซียมต่ำหรือสีซีดได้แก่ชมพู่สับปะรดแตงโมผักกาดขาวแตงกวาหรือกะหล่ำปีค่ะวิธีการลดโพแทสเซียมด้วยนะคะหากเรานำผักที่มีสีเข้มไปผ่านความร้อนแล้วจากนั้นนำไปปรุงอาหารต่อระดับโพแทสเซียมในผักก็จะลดลง ฟอสฟอรัสมีหน้าที่ต่อความแข็งแรงของกระดูกและร่างกาย โดยผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง มักพบภาวะฟอสฟอรัสคั่งในร่างกาย หากมีฟอสฟอรัสคั่งอยู่ในเลือดเราเป็นจำนวนมาก ร่างกายจะหลั่งแคลเซียมออกมาเพื่อลดระดับฟอสฟอรัสค่ะ จึงเป็นสาเหตุทำให้กระดูกหักง่าย โดยอาหารที่มีฟอสฟอรัสสูง ได้แก่ ไข่แดง ชา กาแฟ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากมอลต์น้ำอัดลม หรือผลิตภัณฑ์ที่มาจากถั่ว ดังนั้นผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระมัดระวังการทานถั่วนะคะ โซเดียมคือเกลือแร่ที่มีอยู่ในร่างกายของเรา ทำหน้าที่ควบคุมปริมาณของน้ำ และควบคุมปริมาณความดันโลหิตค่ะ โดยผู้ป่วยโรคไตเรื้อรัง ไตของเราไม่สามารถทำงานให้เป็นปกติได้ ดังนั้นโซเดียมจึงคั่งอยู่ในร่างกายค่ะ ทำให้มีอาการบวมหรือความดันโลหิตสูง โซเดียมมักพบได้ในน้ำปลา ซีอิ๊ว หรือเครื่องปรุงต่างๆนะคะ แต่ยังมีอาหารที่พบโซเดียมอยู่นะคะ ได้แก่อาหารแปรรูป เนื้อสัตว์หมักดอง หรือผลไม้หมักดอง ทางนี้เราควรบริโภคอาหารตามธรรมชาติ ปรุงแต่เพียงเล็กน้อย เช่น น้ำปลาไม่เกิน สาม ช้อนชาต่อวัน หรือเกลือไม่เกิน หนึ่ง ช้อนชาต่อวันนะคะ โดยเครื่องปรุงโลโซเดียมสำหรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังควรหลีกเลี่ยงนะคะ เนื่องจากมีปริมาณโพแทสเซียมที่สูง อาจทำให้หัวใจเต้นเร็วได้ค่ะ เมื่อไตเริ่มเสื่อมลง ความสามารถในการขับปัสสาวะเริ่มลดลง การบริโภคน้ำจึงสำคัญ ค่ะ ดังนั้นการบริโภคน้ำของผู้ป่วยจึงเป็นสำคัญ หากผู้ป่วยบริโภคน้ำมากจนเกินไป อาจทำให้ผู้ป่วยมีภาวะน้ำคั่งในร่างกายได้ ดังนั้นเรามาดูกันค่ะว่าผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังกินน้ำได้เท่าไหร่ ผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่มีปัสสาวะสามารถดื่มน้ำได้
ห้าร้อยถึงหนึ่งพันมิลลิลิตรต่อวัน
ถึง หากผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังไม่มีปัสสาวะแล้วควรลดปริมาณน้ำนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราฝากมาให้ทุกท่านนะคะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ